ว่าอย่างไร ก็คือ ปีที่แล้วใช่ไหมเรามีแผนว่าจะทำให้มันสำเร็จ มันก็ไม่สำเร็จว่ะ <laughs> มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำแล้วก็รู้สึกว่ามันยากมากที่จะประสบความสำเร็จโดยที่เราจะทำเป็นแบบบันเทิงใช่ไหมเราบอกว่าเราจะมาบันเทิงก็บันเทิงอะแต่ว่าอยากทำเป็น ผมถ่ายวอล์กธรรมดาดีกว่านะก็คือ อยากบอกว่าล้มเหลวไปแล้ว และสัปดาห์นี้ผมก็ เป็นเวลา1 ปีนะครับ ที่เราได้ ทำช่องมาครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผมเสียงมันจะโอเคไหม ก็จะเน้นความบันเทิงไว้ก่อน <laughs> ไง บันเทิงไหมล่ะทีนี้ โอเค สวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงบ้างกับ1คลิป1ปีของผม ซึ่งจริงๆว่าต้องการที่จะสื่อว่าจะมาบ่อยกว่านี้นะ แต่ว่า บังเอิญว่าตั้งใจมากเกินไปก็เลยออกมาท่านี้ <laughs> นั่นแหละ ก็เลยมาแค่คลิปเดียวตั้งใจเกินไปแล้วก็เกิดจากอะไรเหรอก็คิด มันเริ่มจากการ คิดมาก คิดมากใช่ไหมพอคิดมากเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการกังวลใช่ปะพอเราคิดมาก คิดไปแล้วคิดมาก คิดมาก คิดมากไป มันก็กลายเป็นกังวล พอกังวลแล้วก็กังวลมากก็กลัว กลัวแล้วก็ ไม่ทำ <laughs> นั่นแหละ คือเหตุผลหลักเลยนะครับ ทีนี้พอเราเริ่มถึงจุดนั้นเราก็ไม่อยากที่จะคิดมาก ทีนี้พอไม่คิดมากก็ไปคิด คิดเยอะ <laughs> ทีนี้พอเวลาคิดเยอะครับ มันก็เกิดว่า ยังไงล่ะ คิดเยอะ พอคิดเยอะแล้ว ทีนี้ก็ กลายเป็นเพ้อเจ้อเลย คิดเยอะ คิดจะทำนู่น คิดจะทำนี่ มันก็จะมีการแบบไปเดินเล่นบ้าง แล้วก็ไปหลายๆสิ่งหลายอย่าง พอไปแล้วทีนี้ก็ ไม่ทำ เพราะคิดเยอะไง คิดเยอะไปสรุปก็คือมันไม่ได้หัด มันไม่ได้ลองทำอะครับ ก็คือคิดว่าจะไป เฮ้ย เอาแบบเที่ยวไปพาไปนั่นไปนี่ไป สรุปก็คือไม่ได้ทำ เพราะว่ามัวแต่คิดเยอะ แล้วก็สุดท้ายก็มาลองมาคิดน้อย พอคิดน้อยพอปุ๊บถ่ายเล่นๆถ่ายทำ พอมันคิดมา พอคิดน้อยก็เหมือนกับว่า งานหยาบไปเลยอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยไม่ทำ ก็สรุปก็วนวนวนอยู่อย่างเงี้ย สรุปก็เลยไม่ได้ทำครับ อือฮึ ตามนั้นเลย สรุปก็ต้องพอดีพอดีนั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามันพอดีแล้วเราก็อยากจะทำอะไรมันก็ ลองทำแล้วก็ลองแก้ไข มันจะเห็นภาพอะถ้าเกิดว่าเราพอดีพอดีแล้ว นี่คืออันนี้ผมบอกตัวเอง แล้วก็เป็นการแนะนำด้วยที่หายไปไหนนะ <laughs> ประมาณนั้น ได้อะไรบ้างหลังจากที่ผ่านมา ถึงจะเป็นการลงคลิปแบบเล็กๆน้อยๆในวันนั้นนะ ผมว่าผมได้อะไรมา หลายอย่างแล้วมันก็มีข้อสังเกตด้วย เราก็เป็นการที่ผมจะต้องมาเล่าให้ฟังใช่ปะ คลิปในวันนั้นที่มันผ่านไปนะครับ จนมาถึงวันนี้ ก็ได้รู้ว่ามันมีอะไรที่ ให้เราได้นะ นี่ขนาดคลิปเดียวนะเพราะว่ามันเป็นคลิปแนะนำธรรมดาธรรมดาใช่ปะอย่างที่ผ่านมาที่มัวแต่ คิดมากคิดน้อยคิดเยอะเงี้ยจนไม่ได้เริ่มอะไรสักอย่างเนี่ยมันทำให้ผมรู้ว่า มันเกิดเป็นแนวคิดได้ว่า เอ๊ะเราจะทำแนวไหนดี ทีนี้พอเราตั้งใจทำใช่ไหมพอตั้งใจอย่างที่บอกไปพอตั้งใจมากๆก็คือตั้งใจมากเกินไปจนเราคาดหวังมากเราก็ไม่ได้ทำผมก็เลยได้แนวคิดว่าเอ๊ะแล้วอะไรที่มันเป็นจุดที่เราผมจะทำอะไรประมาณ พอผมย้อนกลับมาดูไอ้ที่ผมทำไว้อะคือไอ้ที่ผมลงไว้ มันทำให้รู้สึกว่า เออว่ะ นี่เราก็ผ่านไป1 ปีแล้วนะ หลังจากที่เราทำมาเนี่ยได้อะไรบ้าง พอผมกลับไปดูคลิปแค่ 24 นาทีนะ รู้สึกว่ามัน 24 นาทีเนี่ยไอเนี่ย 24 นาทีก็รู้เลยมันทำได้อะไรจากการกลับมาดูใช่ไหมผมอะได้อะไรใช่ปะทุกคน แล้วผมก็ได้เห็นว่า <laughs> เห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง <laughs> เห็นรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เห็น มันเห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำไปก่อนแล้ว นะทำไปก่อนแล้วแล้วก็เห็นว่าอ้าวสรุปก็คือ เราทำไปแล้วเอ้ยเราได้ดูอ่ะเราได้ดูเราได้เก็บความทรงจำของเรา ทุกคนมันเป็นอย่างนี้จริงๆ พอทำไปแล้วอ่ะมันได้เก็บความทรงจำก็คือแบบว่าอ้าวโอ้ ก็เลยแบบ งั้นเรามาเก็บความทรงจำไว้ในนี้ดีกว่า หรือว่าประมาณนี้นะครับผมก็เลยได้ไอเดียว่าเอ้ย งั้นเราเก็บความทรงจำผมก็เลยเริ่มกลับมาปีนี้แล้วก็วนกลับมาที่นี้ พอ ทำไปแล้วผมก็เลยเข้าลูปมาเป็นมันคิดเยอะได้มันคิดมากได้มันคิดน้อยได้ใช่แล้วเราสามารถคิดเยอะคิดน้อยคิดมากเอามารวมกันแล้วเราจะได้เกิด การเริ่มทำได้นะจากนั้นผมก็เลยเริ่มรู้แล้วว่าผมจะเริ่มจากตรงไหนก็เริ่มจากตรงนี้แหละ ตรงที่นี่แหละผมอยากจะเก็บความทรงจำไว้ หลังจากที่เราเก็บความทรงจำไว้ผมได้อะไรมาก ของตัวเองที่ว่าเก็บ ประสบการณ์ไว้ทีนี้ก็จะมีเรื่องของเรื่องเล่าเรื่องประสบการณ์เฮ้ยทีนี้มันก็สนุกขึ้นแล้วทีนี้ได้แนวทางอะไรใหม่ๆแล้วก็ประมาณนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวที่หายไปก็คือมัวแต่คิดแต่ไม่ได้ทำ หรือว่าบางทีอาจจะคิดเยอะ แต่ถ้าคิดน้อยบางทีเราก็อาจจะพลาดทางได้ทุกคนในที่นี้อาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปก็ยังไงลองแสดงความคิดเห็นมาดูแล้วกันครับผมจะคอยดูว่ามีความคิดเห็นอะไรที่แตกต่างกับผมไหมหรือว่าแชร์ประสบการณ์หรือว่า หรือว่าใครต้องการที่จะบอกเล่า แนวคิดดีๆหรือว่าให้กำลังใจก็แสดงความเห็นได้เลยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ